โอ้โห
เฮ้ยพี่นั่นหนูมีไหมเนี่ย
ไม่น่านะ
โอ้โหดีนะถอดออกมาเลยเห็น
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับพี่หญิงเจอเขา Cafe นะคะ
อ๋อไอตัวเมื่อกี้ที่
อืม อ่ะ
ไม่เอา
นี่พี่จะกินดิบๆให้ดูนะ
ก็ได้
อืม
แม้กระทั่งจับหนูยังไม่เอา
ขึ้นมาสองสองเซนแล้วเร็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 ว
ขึ้นมาแล้ว สองเส้นละ อือหืออืมจัดไปโอ้พบเรียบร้อย
โอ้โห
อ่า
โอ้ทุกคน
โอ้
ไปคนละแท่งไป
อืม
เอาแล้วนะ
อ่า
ทำทรงก่อน
อือเป็นไงเล่า
เรากินอันนี้พอไม่กิน
อืม เริ่มบวมแล้วอ่ะตัวเนี้ย
คลิปนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหา และถ้อยคำหยาบที่ไม่เหมาะกับเด็กผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่รู้เรื่องการดื่มสุรานั้นทำให้เก็บความลับเพื่อนๆไม่อยู่รวมของตัวเองด้วย
สวัสดีครับผม Jansun นะครับ วันนี้ผม มีแขกสุดพิเศษ นะเป็นผู้หญิงสองคน นะฮะ
อะไร โหเดินข้าม
ก็คัดมาแล้วรู้สึกว่า
เป็น สุดยอดเลยว่ะ
สวยใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรู้จักกับ พี่ๆหรือว่าเป็นน้องๆนะทั้งสองคนกันเลยนะครับ ไปครับ
มีน้ำอะไรกินเปล่าวะ
เยอะแยะ
น้ำอะไรเพื่อน
มีทุกอย่างกระเป๋าข่อยอะ
ขอน้ำ
วันนี้เรามีสาวสวยทั้งสองคน มาเดินป่าแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณวิน
ใช่ โอ้โหเหนื่อยก่อน <laughs> ตอนนี้
เพิ่งมาถึง เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้ มาแต่ห้างเนี้ย นี่แขกสุดพิเศษของเราคนแรก
ก็คือ
ก็คือสวัสดีค่ะ
น้อง น้องเย็นเย็น
ชื่อน้องจืดนะคะ <laughs> เอาไว้อย่างนี้นะ
เออผมอยากรู้ว่าได้
พอไหม
จะดูซิว่าจะทำอะไรต่อ
ชื่อนี้มายังไงครับ คุณช่วยตอบผมได้ไหมชื่อน้องจืดมันได้มายังไง
ค่ะ คือเมื่อก่อนหนูเด็กๆเนี่ยหน้าตาหนูจืดมาก
อ๋อ
อ๋อ
คือใช่หนูตัวขาวมากอะทุกคน
ที่มา อ๋อ แล้วซีดเลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือ
อ๋อนายอมชมพูแล้ว
ดำแล้ว
ตอนนี้จืดไหม
อันนี้จืด
<laughs> ตอนตอนนี้ก็ ไม่จืดแล้วนะ
ไม่จืดแล้วเหรอ
ยะ แซบแล้วเดี๋ยวนี้ไม่จืดแล้ว
ไม่ค่อยจืดนะเค็มๆหน่อย
ไม่ขายน้ำเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวพูดอะไรก็พูดอ่ะ
หนูอาบน้ำสิ
แล้วดูรองเท้าเข้าปากของน้องเขาสิ
ดูดูหัวเนี้ยปงตีซะก่อน
อืม
นี่นี่นี่ดูดู
อืม
เท่มาก
เขาเรียกว่าลักษณะในการเดินเนี่ยทุกคนผมจะอธิบายให้ฟังนี่หันกล้องที่ นี่เวลาเดินอ่ะมันลื่นใช่ป่ะมันชอบเอาหัวนิ้วโป้งจิกที่พื้นไว้
อืม อ่า
นี่ไงก็เลยได้ที่มา
เฮ้ยเยอะมาแล้ว
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยพี่นั่นหนูมีไหมเนี่ย
ไม่น่านะ
โอ้โห ดีนะถอดออกมาเลยเห็น
อืมเอาออกเลยออกเลย
ตัวท่า
มาแล้ว
โอ้โห
เออ
พี่มัน
มันเนี่ย
เอามันกัดแล้วเหรอ
ได้แล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว
ยัง
มันต้องเจอ
ยัง
โดนไปตัวนึง
มันต้องเจอ เอาไอ้หนู
อืมจากการมัน
เอาโดนเรียบร้อย
มันจะมีท่าดูดเลือดด้วย
เนี่ยพี่โดนตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยังคันอยู่เนี่ย
อืมตั้งแต่ตอนไหนแล้วเจ๊
ตั้งแต่เคียร์ที่น่ะ
และนี่ก็คือแขกอีกท่านหนึ่งของพวกเราเชเด
ฮัลโหลบิวัน เหนื่อยมาก
อืม
ไม่น่ามาเลยอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
ทุกคนน่าจะเคยเจอเจ๊หลายคลิปละ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับพี่หญิงเจอเขา Cafe นะคะ มาทำอะไร
ซึ่ง ใครๆก็รู้จักนะ
ก่อน
ไม่รู้อะให้คนดูดูไปเรื่อยว่าเราจะมาทำอะไรไงมันไม่มี
มันไม่มี
ยังไม่รู้ว่าตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเลย
อืม
ใช่ไหมครับคุณทอด
จะตั้งชื่อว่าพาสาวเมืองกรุงมา
เสียวเลยตอนนี้
โอ้โหยังไม่ทันไรเลยเสียวแล้วเหรอ
เดินป่า
เดินป่า
มา
ได้
กลัว
วันนี้เราพาสาวสวยสองคนมาเดินป่านะครับ
สรุปฮะสาว
อืมทุกคนก็จะกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษนะ
อ้าว กูก็นึกว่าสูงสุดๆนะ
ซึ่งเราจะมานอนห้างนะ ซึ่งห้างที่เราจะขึ้นเนี่ยไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าแต่อย่างใด
เราจะถ่ายคลิป
แต่นู่น
ถ่ายคลิปลง
อยู่ข้างบนนะครับซึ่งความสูงประมาณหกเมตรนะ ถ้ามองจากด้านนู้นไปก็ประมาณสิบเมตรได้
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูว่าข้างบนเป็นยังไงซึ่งทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละหลายคลิปนะ
ใช่เรา
แต่ครั้งนี้พิเศษก็คือ มีแขกสุดสวยนะครับมาเดินป่าด้วย
แขก สวยๆทั้งสองท่าน
กัดยัง
พี่ฆ่ามันเลย
ไม่เมื่อกี้มันกัด
ก่อนอื่นเลยนะครับตอนที่เรามาถึงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะทำสิ่งแรกก็คือ ต้องไปหากิ่งไม้ขนาดพอเหมาะนะครับ ไม่ใช่กิ่งไม้สิ ต้องไปหาไม้ไผ่ขนาดพอเหมาะ ประมาณนี้นะครับเป็นอันดับแรกนะ แล้วเราก็ตัดมัน อืม แบบนี้ แล้วก็หาตรงที่แบบ ข้อประมาณเนี้ยนะ ประมาณนี้นะครับ อืมอืม มานี้นะครับ แล้วก็หาชอบข้อไหนก็ใช้ข้อนั้นไปเลย นะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้แก้ว ลักษณะประมาณนี้นะครับ จุดประสงค์ก็ไม่ต้องบอกทุกคนก็ได้นะครับทุกคนน่าจะรู้กัน ว่าเราเอาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาเจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลอน
หนอนนะครับ เป็นหนอนที่แบบ
ที่อยากได้เอาไปกัดเหรอ
ชอบอาศัยอยู่ใน ไม้เน่า แล้วก็ตามไม้ไผ่
โอเค วันนอใช่มาไม่มีอะไรแล้ว
นะครับน่ารักมากกินได้นะครับตัวนี้
เอ๊ะอย่าดึง
โปรตีนสูงมาก
นะอันตรายนะเจ๊เอ๋ย
เอาถ่าย
รสชาติน่าจะ
ที่ไหนนะฮะเขาหรือว่าลงคลิปสั้นๆก็
คล้ายๆกับหนอนรถด่วนนะครับแต่ว่าหาหายากนะ ไม่ค่อยมี
เฮ้ยอ๋อไอตัวเมื่อกี้ที่
อืม อ่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวพี่จะกินดิบๆให้ดูนะ
ก็ได้
อืม
เฮ้ย
<laughs> อ่ะอ้าปาก
พี่เจียวเจียว
อ้าปาก <laughs> หนูกลัว
ไม่เอาหนูกลัว
เนี่ยแล้วก็ขยันแกล้งด้วย
แต่งกันบางดีเจสามสองไป
มันกินได้นะจาน
อ้าปากอ่ะ
คือหนู แม้กระทั่งจับหนูยังไม่เอา
<laughs> โดนลิ้นไปนิดนึง <laughs> แล้วมันกินได้จริงวินเนาะ
อืม
กินได้แต่ต้องเอาไป
อันนี้เอาไปเอาไปย่าง
ถ้าเราแบบหิวมากๆอ่ะสามารถกินดิบได้เลย
อืม
อืม
เราสามารถกินได้เลย
พี่วินหิวมากๆไหมคะ
อืม
ไม่
กินได้จริงๆมันกินได้จริงๆพวกนี้
กินได้
ไอ้กระปุกจอถ้ามันโตมามันหน้าตาจะเป็นเหมือนกับ
อย่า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 เริ่มคันลิ้นแล้วเฮียตอนเนี้ย
อ่า แมงอะไรนะแมง
จริงเหรอ
อืม
ใช่มึงคิดไปเองไอ้สัตว์
จริงเอาลองดูดิ จริง
พี่ไปเรียน
อ่าลองดูดิ
มันมีหนาหนามของมันอ่ะคันๆอยู่นะ
ใช่ไหมไหนเอาอีกรอบดิ
เมื่อพอแล้ว
<laughs> ระวังนะเว้ยวินไผ่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะกระเป๋ามันก็หนักอยู่นะ
ยกขึ้นมาหรอกแค่
เออ
สำหรับตัวเองก็พอ
ใช่รวมกระเป๋ากับรวม มึงแล้วก็รวม อันนั้นของมึงนี่อืม
ข้างก็ข้างละสิบโลก็ยี่สิบโลแล้ว
ใช่
พี่เอานี้มัดไหม
มัดไปเลย
มัดเลยจ้า
คุณวินขึ้นไปถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา
โอ้ บรรยากาศดีจังเลย
กระเป๋าผมมัดแล้วก็ดึงขึ้นไปเช่นกัน ประสบการณ์ การเข้าป่าของน้องบ่าย น้องจืดไม่ใช่น้องบ่าย นะมีผลงานเพลงให้ ฟังด้วยนะครับ
อ่าไปติดตามได้ในช่อง YouTube บ้องใบเล่านะคะ
อืมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ คลิปนะครับแล้วก็ ทิ้งคลิปของน้องบ่ายไว้ตรง end credit ด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ไปฟังกันนะ
ได้สร้างเอาไว้ต้องบอกว่าความสูงเนี่ย
มัดไปทีเดียวเลยได้ไหม
ได้
สิบสองเมตร นี่นับจากตรงนี้เอาทุกคนมาดูนี่นะ เนี่ยระวังนะ
มันสวยไหมคะเนี่ย
นี่จากตรงนี้ไปข้างล่างเนี่ย
ไม่รู้
สิบสองเมตรนะครับต้องบอกว่า
อืมฝีมือไม่ธรรมดานะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวรอพี่ๆเขาดึงไป
เฮ้ย
เออ เฮ้ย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 
ตรงนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหลุดก็ช่างมัน
ถ้าหลุดก็ช่างมัน เยี่ยมเลย
ก็
ถ้าหลุดก็อะไรนะ
ช่างมัน
ช่างมัน เยี่ยมจริงๆโอเคขึ้นไปเลย
ขึ้นไปก่อนนะ
ปกติชอบขึ้นใช่ไหม เงียบกริบมุกอะไรวะเนี่ย อ่าน้องใหม่ขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของ กระเป๋าอีกใบนึงนะครับแล้วก็ถ่านอีกถุงหนึ่ง นะ กระเป๋าอีกใบนึงถ่านถุงหนึ่งนะครับลำเลียงขึ้นไปตาม แล้วผมค่อยขึ้นไปเป็นคนสุดท้ายนะครับ มาเอาโยนเชือกมาครับทุกคน
ต่อเสาเนี่ยแล้วก็เจ๊ให้ดู นี่มาตรงนี้ มันมัดตรงนี้
วินมันดึงกระเป๋ากูดิหนักชิบหาย มึงใบนะจะไม่ไหว
ไม่ หนูไม่ได้จะบอกว่าหนูจะยิง
เอาเหรอเอาดึง
ไม่เดี๋ยวหนูดึง
ตัวนี้ช่วย ดึงมาดึงมาเออ
เออดึงไป ดึงไป
โอ้โห
ดึงไป
เป็นไงเป็นไง
เอา
โอ้
มันขึ้นมาว่างไง
ขึ้นมาสองสองเซนแล้วเร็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 ว
ขึ้นมาแล้ว สองเซนละ อือหือกระจิกกระจายมึงก็ โอ้
โอ้สงสัยแล้วไปหาซื้อตั้งแต่แรก
สูงนะเนี่ย
อืมเพราะว่าวันนั้นพี่ใช้ของพี่กอแข่ง สวยเวอร์
โอ้ ไผ่เริ่มแตกนะครับอันตรายนะเนี่ยดูสิ รอยแตกแบบนี้นี่เสี่ยงกับการ หลุดจากตะปูนะ แล้วเราก็จะล่วงออกไปแบบจุกๆอันนี้ก็แตกนะครับ
พวง
ลอยกลางอากาศ
ห้าวิ
แล้วใครแอบถ่ายเราอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่เคยเคยฟังเพลงนี้ป่ะ
โอ้ยเจ๊เอ้ย มึงก็เป็นเพลง
ถึงแล้วนะครับทุกคน ขึ้นมาท้ายสุด
เนี่ยดูดีๆนะจ๊ะ
ตกไปก็
ดีนะจ๊ะ
พวกมึงก็เอาประกันกูไปเลย
ใจเย็นๆนะเจ๊
กูทำประกันไว้เรียบร้อยละ
โอเคหนึ่งสองสามแอค
ยังสิ
เอาเหรอ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
เจ๊จับต้นไม้ไว้ด้วยจับต้นไม้
เออเขาจับไว้ตลอดนะเจ๊
เฮ้ย
ทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจับไว้จับไว้จับ
เฮ้อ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 
เฮ้ย
ไว้
ไม่ใช่
จ้าไว้จ้าไว้
ก่อไว้แล้วก็จะพูดก็นะ แล้วก็ไผ่ เล่นไวเลย เวลาข้างล่างนี่อยู่ได้สูง
นอกจาก เราจะเอาน้ำยาอมฤตมาแล้วผมมีกับแก้มด้วยนะครับเป็นส้มโอ จากสุโขทัยขโมยของแม่มานะครับ
ทับทิมสยามหรือเปล่า
แม่ เออทับทิมสยาม ส้มโอทับทิมสยาม ที่มันได้ชื่อนี้เพราะว่าเนื้อข้างในของมันเนี่ยเป็นสีอะไรนะคุณทอส
สีอ่าชมพูชมพู
อ่าสีเหมือนทับทิม
ทิม
อืม ไม่ค่อยเตรียมกันเลย
อะไรนะ
พี่ลูกนี้มันไกลไป
ปกติของทับทิมสยามเนี่ย
อืม
ลูกหนึ่งนะ
จริงๆ
มันจะใหญ่กว่านี้หลายเท่า
ตรงเนี้ยมันเราเน้น
ใกล้ไป
ราคามันจะสูงมาก
เน้นเน้นวิว
ใช่เหรอ
ราคามันไม่ใช่แค่ยี่สิบนะ
ก็ เนี่ยเอาไข่
โอ้โหแสดงว่ากูขายผิดราคานะเนี่ย
มันจะประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบลูกแค่เนี้ย
โอ้ยอันนี้สวยว่ะเนี่ยอันนี้สวยว่ะ
ใช่ หรืออาจจะประมาณหลักร้อย
ไปมั่ว
อือหือ
มามาดูกันว่าเป็นทับทิมสยามแท้ๆหรือเปล่า
ดูดู อืมเราเพิ่งปอกมันก็เห็นแดงๆแล้วเห็นไหม
อ่านี่นี่นี่ไหมเริ่มชมพูละ
อืมเริ่มชมพูแล้ว
อืม
อือหือ
นี่โอ้โหมีคมมากนะ
มันมีสองสองสองเปลือกมันมีนี้ที่ก่อไฟอยู่แล้ว
นูนข้างบนแบบน้ำ
แกะ
เออ
เต้าอ่ะ
ดูสิ
ใช่น้ำเต้ามันจะนนจึ๊กเอออันนี้มัน
เออมันจะนูนข้างบนเออ
เออมีมีเหมือนกันที่บ้าน
กลม
นี่มันเหรอ
มีเหมือนกัน มันมีแบบพี่น้ำเต้ากับไม่มีน้ำเต้าเลยอ่ะมี
นี่
น้ำ
มีหลาย
ที่แบบมีน้ำเต้าอ่ะนั่นเลยของของของ
อืม
โอ้ไม่ตก
แท้เลย
มีทั้งหมดสามพันอ่ะที่บ้านอ่ะ
ซื้อผลไม้มา
มันจะมีน้ำเต้าที่แบบเป็นหัวจุกหน่อยๆนะ
อ่าใช่
อ่าแต่ลูกใหญ่ๆกว่านี้หน่อยนึง
ใช่ลูกใหญ่กว่านี้
ไม่รู้ใหญ่
แต่แม่แม่บอกว่าลูกเนี้ยมันจะอร่อยกว่าแม่ว่างั้นอ่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวต้องลองดู
พวกเธอเห็นถุงขนมเราไหมอ่ะ
ว่ามันแดงป่ะ ก็ไม่ค่อยแดง ปรากฏว่า
พี่ป๊อกของพี่จะมีของพวกของกินอ่ะ
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
เธอไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่ใช่ครับพันธุ์นี้คือพันธุ์ปกติ
ไม่ใช่ขอโทษทุกคนที่ดูมาถึงนี้นะครับขอโทษนะครับไม่ใช่นะครับ
จะรู้กับผมหน่อยพี่
เราพาพี่หญิงมา ใช้แรงงานนะ
ครับ
คาร์ด
แค่นี้แหละ
อืม
โอ้โหเครียด
ไม่ช่วยพี่เขาบ้างเหรอ
เราดูพอละ
อืม แล้วก็เทให้เจ้าที่ อืม ขออนุญาตใช้สถานที่นะครับดูแลพวกเราด้วยดิ
กองไฟ โอ้โห
โอเค
ทั้งฉี่ทั้ง
เราก็
เอ้ยเจ๊
เปิดด้วยคนที่อายุเยอะที่สุด
ต่อเครื่องกัน
ก็
นะครับ
เอ็งถ่ายอินเสิร์ตให้พี่หน่อยนิดเดียว
ด้วย เจสนใจไหม
อืม
เจไม่เอาคุณทอส
จะไม่ผสมเหรอ
เฮ้ยแก้วแรกมันต้องเพียวๆเพื่อน
อืมไม่เอาอ่ะกลัวเดี๋ยวคลิปมันไม่หมดมันไม่จบไม่จบคลิป
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่า น้ำดื่มเพื่ออรรถรส
อืมหนูว่าอันนี้
อืม
ในการพูดจา
อร่อย
เอออันนี้อร่อยมาแกะมาเล่น
พูดคุย
น้ำเพิ่ม
ๆมา
อรรถรสโอ้ตาเนี่ยมันแก้วมันใหญ่ขนาดเนี้ย
อรรถรสในการสนทนา
ยาวด้วย
<laughs> นิดเดียว
โอ
แก้วมัน้เล็กแต่มันยาว
นิดเดียว
ทุกคนดูปากมัน
อืม
โอ้โหคือแบบ
<laughs>
แล้วยาวแบบ อืม
อือหืออร่อยทีนี้
อืม
จริงๆแล้ว
ใช้ได้
ทั้งสองคนเป็น พี่น้องกันใช่ไหมครับ
สามีภรรยา
ใช่แล้วครับ
อืมสามีภรรยา
ฮะ
อืมเป็นพี่น้องกัน อยู่ว่าหลังเดียวกัน ออกมาจากถ้ำเดียวกัน
ออกมาจากสถานที่เดียวกัน
ออก
อืม
นะครับ
หน้าเหมือนกันนะมูเบีย
ไม่เคยเหมือน เมื่อก่อนนะมีความเหมือน
ใช่ไหม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย
เออ คนเราก็เปลี่ยนตาม
ก็ค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
อืม
วิวัฒนธรรมเออปุ้ยลิ้น
น้อง
ในวัฒนกรรม
น้องน้องฟอร์ดนี่น้องเล็กนะครับส่วนคุณทอสเป็น
น้องเล็กน้องฟอเนี่ยน้องฟอ
<laughs>
โอเคพูดเยอะละยกดีกว่าน่าจะได้วนต่อได้
อืม ใช่แล้ว
อืม
พูดเยอะคอแห้งฮะ
อ่าเนี่ยคอแห้งคอ่แห้ง
นี ทำเป็นพูด
คอแห้งคอแห้ง
อืม
ตามธรรมเนียมเนี่ยเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะดื่มเนี่ยเราจะต้องมีการพูดนะ
อืม อืม
ว่าเฮ้ยตาตาคุณแล้วนะอ่าแล้วก็เหลือให้คุณนะอ่า
อื ม อืม
เดี๋ยวฉันมา
ไม่ต้องพูดเยอะ
ก็จะเป็นวัฒนธรรมน่ารักนะ
เจ้าเท่าไหร่ฮะ
ใช่
ของการดื่มกันในหมู่ เพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ใช้วิธีนี้
อืม
โอเคคุณวินถึงคุณนะ
เออต้องงี้
เร็ว
มันดูสุภาพไป
เร็ว
ควันเยอะชิบหาย
อยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ด
อันนี้อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ก่อนที่จะมาถึง
ใช่
นะเป็นเอฟเฟกต์ธรรมชาติ
อืมจัดไปโอ้พบเรียบร้อย
โอ้โห
อ่า
อืม เอาคุณวินนะ
มาอยู่ช่องทอสจังเกิลเนี่ย
อ่า
พูดเพราะจังวะ
โอ้ ผมว่าผสมดีกว่านะมันแรงเป็นนิดนึงนะครับ
ในแก้วแรกมันก็อย่างนี้แหละแก้วต่อไป
โอ้อันนี้แค่สามสิบ
เออสามสิบ
ถือว่ายังยังธรรมดาตอมแล้วนะคือสามห้า
กินได้ อืม
อืม
รอบหน้าห้าสิบ
โอ้โห
อันนี้ยาล้างแผลเพื่อน
นี่หนักไกนี่หนักไกเดี๋ยวชิมมามาม่าเต็มเลยอ่ะ
โอเคมา
อ่า
นี่ไงของผู้หญิงอันนี้ นี่นี่
โอ้โหทุก
โอ
โฮโมนี้
คน
้
ต้องบ่ายของผู้หญิง
ไปคนละแท่งไป
โอ้โห
อืม โอ้โหโคตรเบอร์
เนี่ยให้น้องใบ
นี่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 พี่หญิงบอก
โอ้โห
ไปคนละแท่งไปกับน้องใบไป
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ปกติไซส์นี้นี่พี่หญิงคิดว่าเป็นไงครับในความคิดส่วนเล็ก
เล็กไปอ่ะ
โอ้โห
ไปโอ้โห
พี่เจอแต่ พี่เจอแต่หกแปดอ่ะ
นี่
หกแปด
โอ้โห โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไม่น่า
แปด
อ๋อหมายถึงว่าหมูยอหมูยอใช่
เออ
หกแปดนะ
ไหมอ่าหมูยอเออหมูยอจะใหญ่หน่อย
มันเล็กอ่ะอู
หกแปด
้
คุณเล่นมุกคุณไม่มองคุณอ่าน้องใหม่เลยนะฮะ
หมายนี่จะหนีจะหนี
ยิ้มไม่ไหวนะ
จะโดดห้างอ่ะจะโดดลงห้างแล้ว
คนละอันไปเราลงข้างล่าง
อ่ะคนละ
โอ้
ดีกว่า
ไม่เอานะ
ประมาณนี้ไหมประมาณนี้เนาะ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อื
โอ้โห
ม
ลาเล่น
มาเล่น
อันนี้อันเท่าไหร่วะ
ไม่หรอก
ปกตินี่แหนมแพงนะ
แต่มันไม่ใช่ที่เจ๊ซื้อไงมันไม่ใช่เจ๊ไอ้ที่มันเล็กๆที่อยู่ในถุงที่เจ๊
แพงนะพี่ใหญ่อย่างนี้นี่แพงนะ
เล็กๆอร่อยไหม
ซื้อนั่นน่ะ
อ่
อร่อยกว่า
อัน
า
นี่หรอ
นี้อันนี้ไม่เคยลองกินอ่ะ
คล้ายๆกันไหมคะแค่ใหญ่กว่า
อืมอันเล็กเนี่ยอร่อย
ใครใหญ่กว่า
โอ้โห มันเล็กไปอ่ะ
อ่า
ฮะ
อืม
ชื่นใจ อีกคนหนึ่งที่เขาสามารถกินได้โดยที่พวกเราไม่ต้องบังคับนี่นะครับ
หนูเหรอ
อ่า
โอ้
อืมหนูเหรอ
ย
มือไปก่อนแล้ว
<laughs>
เขาเรียกว่าไม่มีการปฏิเสธว่าเอ้ยไม่เอาอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว
อืม
เอาแล้วนะ
อ่า
จะทำทรงก่อน
อือเป็นไงเล่า
เรากินอันนี้พอไม่กิน
อ่า
ที่สอง
ยี่สิบปีบริบูรณ์แล้วนะครับดื่มได้แล้ว
ค่ะ
จำได้นะจำได้
อืม
เกษียณแล้ว
โอเคพอละ
ไม่เอา
พอละพักรอบก่อนเดี๋ยวผสมให้มันจางกว่านี้
มัน
เริ่มบวมแล้วอ่ะตัวเนี้ย
ขึ้นมาถึงนี่เลยอ่ะ
นั่งดมควันชิวๆแม่งมาเลยอ่ะโอ้โห
นี่เจ๊ดูก็เห็นลูกเนี้ยเหมือนหัวเต่าไหมล่ะ
เริ่มใหญ่ละ
เออ
เนี่ยมีปากมีตาเหมือนกับหัวงูนั่นเอง
อืมมันเหมือนเต่ากับ
โอ้โหไปไปไปเอาไปเผา
กบอ่ะ
อืม
ต่อ
อืม
เหมือนหัว
เราลงมาทำที่เสียบลูกชิ้นนะครับ ย่างนะ แล้วก็ทุกคนอยู่ข้างบนรอเดี๋ยวเรา ทำเสร็จแล้วเราขึ้นไปนะครับ
มันสว่างเลยวะเจ๊ไปนะ
ร้อนกูเกิน
ให้ผู้หญิงทำแล้วเราก็นั่งดูกัน
เข้ามาเจ๊มาไม่ไม่ไม่
ใช่
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อย
ต้อง ไม่ได้นั่งดู นอนดู
โอเคสามไป
นี่แต่ละอย่างที่
น้ำพริกเราแซ่บ
เออประมาณนั้น
เราเตรียมมาก็ เสร็จแล้วนะครับ อืมน้ำจิ้ม
นี่นะคุณตาล เนื่องจากว่าเราไม่มีน้ำตาลปี๊บนะ เราเริ่มใช้น้ำตาลเนี่ยจากเจ้าน้ำสไปร์
อ
อืม
สปอน
ืม
เพื่อทำให้น้ำพริกของเราเนี่ย
เซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
มีความหวานเออ
เปรี้ยวด้วย
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่มี
อืมอร่อย
อืม
ความหวานและความซ่า อืม
อืม
อร่อยเวอร์
ใช่ไหมครับอร่อยเฉยอ่ะ
อืม อืมอืม
แล้วเมื่อไหร่ที่คุณ
นี่
ใช่ไหมเจ๊
อร่อยอร่อย
คุณอะไร
อร่อยเลยเลยไม่ต้องใช้
ไปเดี๋ยวเหลือไก่นะ
อืม มา
ฉัน มาเจ๊ไปถ่ายเลยครับ
ดูดีนะเนี่ยใช้ได้เลย
ผมดู
และนี่ก็คือไก่ห่อฟรอยของ
พี่หญิงนะครับ
เจ้นะครับ ตามตามตามตัวตามปกติ เฮ้ยใครตดวะ
โอ้ยเจนี่มึงไปขี้ไป
ไอ้นี่ตดนะครับทุกคนนี่นะ ตดจากตรงนี้อะ
อ่ะเข้ามาใกล้ๆ
โอ้ยเย้
กลิ่นทะลุจอเลยสัตว์ กลิ่นทะลุจอเลยครับทุกคน
โอ้ยขอโทษค่ะ
ไก่ก็สุกแล้วลูกชิ้นก็สุกไส้กรอกก็สุกแล้วก็มีผักแล้วก็มี
โอเคมา แม่ตาเราหน่อยได้นะ
อันนี้ด้วย สิ่งที่ผู้หญิงบางท่านเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
เจ๊มาชิมพร้อมกันเจ๊
มึงก็พูดไปเรื่อย
มั่ว
อืม
ไม่มีใครทำหรอกอย่างนั้นน่ะไม่เคย
เคยใช้ปะ เคยใช้ปะ ไม่เคยกินแหนมเลยเหรอ
บอกที่แหละ
อ๋อ
อืมใช้ไปทำอาหารไง
โอ้โหดูไก่ครับ ไก่โคตรไหม้
เคยเคยกินแต่อัน
ฝีมือเจ๊เรา
เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
อืม
กินของ
ไม่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อกินแหนมที่เล็กกว่านี้
ใช่
อ๋อแหนมอันนี้ใหญ่ไป
แต่ว่าอันใหญ่ๆอันนี้นี่ไม่เคยกิน
อ๋อแหนมนี้ใหญ่ไปไม่เคยกินใช่ไหมเจ๊
ไม่เคยยังบริสุทธิ์ยังซิงอยู่เลย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เขาพูดถึงแหนมเจ๊
แหนม
แหนม
เอาละ
อ๋อเออ เนี่ยเนี่ย
อ่ะ
ไปละ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอืม
อ่ะนอนนอนนอนมา กินเลยกินเลยมากินเลย
ครับทุกคนกินกันนะฮะอืม
นี่เหรอว่าไก่
มีดนี่สะอาดเหลือเกิน
ใช่
เยี่ยมจริงๆ
อืม
ไก่อร่อย
อืมขานี่เปื่อยอะไรเนี่ย
ตัวของคนนั้นไหมหน่อยดิ
มากไปหน่อย อือหือนี่มากินเครื่องใน
นี่อันนั้นเขาเรียกว่า
โอ้
อืมน้ำดี
จอนยังกินกระดูกจากกูเหรอ
น้ำดี
ไม่กินเป็นช้อนตักเฉย
ไม่กินนะกระดก กิน ผัก กินแค่นี้พอ
โอ้ของคุณท้อน่ากินอ่ะ อืม
คุณดูเล็บผมก่อน
อะไรนะ อ๋อ
<laughs> ไม่
พยาน พยางประมาณ
มันไม่ใช่ขี้ดินมันคือพวกนี้มันไม่ไหม้นี่เนื้อนี่เออ
อ๋
อ๋อ
เข้าไปเมื่อกี้
อ
เอาเล็บขูดไง
คุณก็จะ ใช่มันก็เลยแบบ
พยางประมาณร้อยตัวน่าจะอยู่ใน
อืม
มันก็จะเปื้อนๆหน่อยเออไม่ใช่ว่ามือไม่สะอาดนะ
ซอกเล็บอ่ะ
อืม
โอ้โห
ขออยู่เงียบๆไม่บอกใคร
น้ำปากผมก็ไม่ใช่ใหญ่นะปากนิดเดียวกินได้ไงนะ อ้า
โอ้โหทำทำซะใหญ่เลย
อือหือ
ตอนนี้ค่อยๆกินกันทีละนิดทีละหน่อย
สุดยอด
อร่อย
เออไก่อันนี้ย่างอร่อยกว่าเนี่ยเขาเรียกแห้งๆอ่ะเนื้อทอด
กินแหนม
อืม
แล้วสักพักอยู่หน้ารถเลยกันนี่หอมนะ
อร่อยกว่าไก่บ้านนะ
อืม
อันนี้มันไก่บ้านเจ๊
ต่อไปไม่ต้อง
หนังอร่อย
อือหือไม่ขนาดนั้น
<laughs> ได้อยู่
มันกล้ากินอ่ะ
ชอบกินอะไรไม่ไหม้อะ
มันดูมี รสชาติอยู่
อืม
น้ำจิ้ม
มาเดี๋ยวหนูถือให้ไหม
ตอนนี้มืดแล้วนะครับทุกคน พวกเราก็อยู่กันมา ตั้งแต่ ตอนเช้านะครับตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้ว หวังว่าทุกคนจะ อ ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วพวกเราก็ จะเก็บของแล้วก็เตรียมตัว แยกย้ายกลับบ้านกันเห็นท้องฟ้าไหมครับท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย แต่ ข้างล่างห้างนี่คือมืดแล้วนะครับ เกี่ยวเกี่ยวกับกล้องด้วยจริงๆมันเกี่ยวกับกล้องด้วยถ้าเป็นกล้องของคนอื่นน่าจะเห็น
ใช่แล้วครับ
เรื่องของ GoPro ไงมันชัดขนาดนี้
จริงๆตอนนี้มันสว่างมากนะ
อืม
คือถ้าจะเรียกว่ามองตรงไหนก็ยังเห็นอยู่
ใช่ ส่วนวาร์ปของท่านผู้หญิงทั้งสองคนที่ผมพามาด้วย ในวันนี้ก็ถ้าใครที่อยากจะ รู้ว่า Facebook หรือว่า TikTok หรือว่า ช่อง YouTube เป็นไงก็เดี๋ยวผมก็จะฝาก ลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อะไรนะเจ๊พูดอะไรนะ
<laughs> ยังไม่จบอ่ะเพราะว่า
อืม